ในเมืองอาถรรพ์ที่แสงจันทร์ไม่เคยส่องถึงมีเพียงเงาที่เต้นรำไปกับความมืดณที่แห่งนั้นฉันและเอยเพื่อนรักของฉันเติบโตมาด้วยกัน เราแบ่งปันทุกสุขความฝันและความหวังแม้กระทั่งเงาของเราก็ราวกับเป็นหนึ่งเดียว วันหนึ่งคำทำนายโบราณปรากฏขึ้นทำนายถึงแสงสว่างที่จะกลับคืนมา แต่ต้องแลกด้วยการเสียสละสิ่งที่รักที่สุด เอยด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวังเธอตัดสินใจที่จะเป็นแสงสว่างนั้นเธอบอกฉันว่า ถึงแม้จะเป็นแค่เงา ฉันก็จะคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ฉันมองดูเอยร่างกายของเธอเปล่งประกาย สว่างไสวจนแสบตาเธอกลายเป็นแสงสว่างที่เจิดจ้าขับไล่ความมืดมิดออกไปจากเมืองอาถรรพ์น้ำตาแห่งความเสียใจ และความภาคภูมิใจไหลรินอาบแก้มฉัน เอยจากไปแล้วแต่แสงสว่างของเธอยังคงอยู่ส่องสว่างไปทั่วเมืองราวกับเงาของเธอที่ยังคงเต้นรำอยู่เคียงข้างฉัน และฉันรู้ว่าแม้จะมองไม่เห็นแต่เอยจะยังคงเป็นเพื่อนรักของฉันตลอดไป เงาเพื่อนรักจุดแสงเมืองนี่คือเรื่องราวของเอยแสงสว่างแห่งเมืองอาถรรพ์และเงาของเธอที่ยังคงอยู่เคียงข้างฉันเสมอ